สวัสดีนะครับ
<laughs>
มื้อนี้สิมา
เฮ็ดบุญเฮ็ดทำบุญ
ให้ ทายบุญบุญหยังเอาแม่บุญหยังเอาเฮ็ดหยังบอกเพิ่นดูมื้อนี้
บุญเฮาก็ต้มบุญเบิกบ้าน
บุญเบิกบาน
เออบุญเบิกบ้าน
เฮ็ดยามใดแม่บุญเบิกบาน
นี่มื้ออื่นเช้าตักบาตรจังหันบ้านหมู่บ้าน กลางบ้าน
เฮ็ดเดือนใดปกติเฮ็ดเดือนใด
เดือนพฤศจิกาโอ้พฤษภาตัวเดือนนี้มันเนาะ
พฤษภา
เออ
คือเฮ็ดบุญเบิกบานเพราะว่าหยังคือได้เฮ็ดเดะ
เอาธรรมเนียมกันพาเฮ็ดเนาะ
ธรรมเนียม
ธรรมเนียมหมู่บ้านเฮ็ดหมด นั่นล่ะบ้านใดเพิ่นก็พาเฮ็ดล่ะเดือนตกเดือนหกมาเด้
เลี้ยงตะปูติแม่ตะปูบ้านติจั่งใด
เออ ถวายตะปูบ้านบุญบั้งไฟ
อืม
บุญบั้งไฟ
ให้
บุญเดือนหก
ให้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังเฮ็ดข้าวดีติแม่นบ่
เออเออ
มื้อนี้แม่เลาก็สิมาเฮ็ดขนมหมกเด้อครับเด้อขนมหมก
บุญบั้งไฟ
อืม
ทำบุญบั้งไฟ
เพิ่นสิห่อข้าวต้มครับมื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้ม มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อบุญครับก็สิเอาของมื้อนี้ไปทาน
ทำบุญบั้งไฟ ถวายปู่ตา
ครับ
ถึงเดือนหกมาแล้วพากันเฮ็ด
อืม
แต่ละหมู่บ้านพากันเฮ็ดเฮ็ดทุกปี
ซุปีเฮ็ดซุปีแม่นบ่แม่ อืม
ถึงเวลาถึงยามมันแล้ว เดือนหกก็เฮ็ดทุกปี
คันบ่เฮ็ดได้บ่มีบ่ปีใดบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดทุกปีเลย
อืม
บ่มีปีสิบ่เฮ็ดเฮ็ดทุกปี
ครับ
อ่า
คือบ่ห่อข้าวต้มแหม
เดือนหก ฮะ
คือบ่ห่อข้าวต้มมื้อนี้
อ๋อข้าวต้มบ่มีกล้วย
บ่มีกล้วยครับ
กล้วยบ่มี
ห่อข้าวต้มก็ได้เด้อครับห่อขนมก็ได้แล้วแต่ว่าเราสิมีหยัง
กล้วยหายาก
ปีนี้แล้งครับป่ากล้วยก็บ่มีกล้วยเนาะมีอยู่ในแม่บ่มไว้อยู่แต่บ่สุก
กล้วย กล้วยมันหายาก
กล้วยหายากก็สิเป็นขนมหมกเด้อครับเด้อ วิธีก็บ่ยากเนาะแม่อิหยังแป้งหยังเนี่ยแป้งหยัง
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวนะครับ เอามาคั้นมาบีบใส่น้ำแล้วก็อันนี้ก็สิเป็นไส้มันครับ
ข้าวถั่วดิน
ผ่ากับบักถั่วดิน นี่ห่อก็สิเป็นจั่งซี้
ไปใส่ ขนมหมก ถวาย
เขาเอิ้นบุญหยังอะบุญเดือนหกแม่นบ่แม่
บุญเดือนหกบุญก็บุญนั่นบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
เออไอ้บุญบั้งไฟ
ทางอีสานครับบุญบั้งไฟ แต่ว่าปีนี้โควิดเนาะ
ปีนี้มันแล้งปีนี้มันแล้งก็สิบ่ใหญ่ปานใด
อืม
เออปีนี้มัน
ครับ
มีโรคอันนี้ล่ะมีโรค นี่ล่ะโรคโควิดนี่ล่ะมันก็เลยว่าทำใหญ่ทำนั่นปานใด บ่มีการแข่งขันบุญบั้งไฟ แต่ว่าสิเอาบุญก็สิเอาบั้งไฟหน่อยมาให้ปู่ตาซื้อ
อืม
เออ ถวายปู่ตา
ก็สิออกเงินกันเนาะเรือนละ
อ๋อเออเฮ็ดละ
ร้อยละซาวก็ว่าไป
ร้อยเฮ็ดละร้อยเฮ็ดละ50 60 บาท เก็บกันไปซื้อบั้งไฟ บั้งไฟบั้งตะไลมาให้ปู่ตา
อืม
ถวายพระก็ ไปซ่องให้อาจารย์ พระ
อันนี้ก็สิเฮ็ดทานนำแล้วก็สิเฮ็ดกินนำนะครับเด้อ
ทาน น้ำ
นี่ครับวิธีเฮ็ดครับก็ห่อ
ห่อ
แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บอร่อย แซ่บ
<laughs> แม่รับรองว่าอร่อยมานะครับเดี๋ยว
แซ่บ
นึ่งแล้วก็สินึ่งก็ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนะแม่เนาะนึ่งให้แป้งมันสุกครับ
ชั่วโมง
ก็สิใส่น้ำมันจักหน่อยเพราะว่าบ่ให้มันติดใบตองครับก็สิห่อ
ใส่น้ำมันหมู
ครับวิธีทางอีสานครับเพิ่นสิห่องานบุญก็สิเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดขนมหมก
ก็ต้มมัด
ข้าวต้มมัดขนมหมกข้าวต้มผัดก็แล้วแต่
ขนมหมก แล้วแต่ผู้ที่ทำที่เฮ็ดล่ะเนาะ
ครับแต่ผู้ที่ทำนั่นวิธีห่อนะครับเด้อ
ผู้ใดมีอะไรก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ
ก็สิไปนึ่งใส่ซึ่ง
อันนี้กล้วยกับห่อข้าวต้ม
นึ่งใส่ซึ่งครับ อันนี้บักพร้าวก็ต้องขูดเองบักพร้าวนี่ก็บ่แม่นบักพร้าวแก่เด้เนาะแม่เนาะแม่นบ่
เอาละน้ำแล้วเอาเปียกผง
เป็นบัก พร้าวเปียกผงครับบักพร้าวแบบ บักพร้าวลั่นน้ำครับเอิ้นลั่นน้ำครับก็ต้องขูดเอาเนื้อมันครับนี่สิเป็นเนื้อมันก็สิมาคั่ว มันคั่วใส่ไฟอ่อนๆใส่ถั่วลิสงหรือบักถั่วดินครับนี่ครับใส่น้ำตาล
ใส่ ตัวดิน น้ำตาล
ใส่งานำบ่
ใส่งา
ก็ใส่งาก็สิแซ่บครับ ใส่งาก็สิแซ่บ ห่อนี่แหละครับ ก็เดี๋ยว เฮ็ดแล้วก็สิ มาชิมไปเบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิแซ่บปานใด <laughs> ฝีมือคุณแม่ครับ <laughs> ฝีมือคุณแม่รับรองว่าแซ่บ
แซ่บอร่อยเลย
เข้มบ่บ่เข้มดอกเนาะ
บ่เอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่
<laughs> โอเคครับคลิปมื้อนี้ก็สั้นๆง่ายๆได้ครับเด้อ <laughs> เฮ็ดขนมหมกให้เบิ่งครับมื้ออื่นเป็นมื้อบุญครับบุญ อยู่กับแม่
บุญบั้งไฟบุญเดือนหก
บุญบั้งไฟบุญเบิกบ้าน
เออบุญเดือนหก
เพิ่นเอิ้นบุญเบิกบ้านครับก็คือเฮ็ดบุญประจำบ้านครับประจำบ้านก็สิมี
บุญบั้งไฟมันเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอกมีมันมีอันนี้ล่ะมีโรคโควิด
ครับปกติก็
เออมัน
มีหมอลำซิ่งเฮ็ด
เออแข่งกันมันไฟแข่งกันซั่นแหล้ว
มีบุญใหญ่ครับ แต่ว่าปีนี้มันมีปัญหาหลายอย่างก็คือ
มันมีโรค
ครับโรคภัยเขาบ่ให้จัดงานรื่นเริงครับก็เลยเฮ็ดก็เฮ็ดตามประเพณีแต่ว่าสิบ่มีบั้งไฟแข่งกันครับก็สิบ่มีหมอลำซิ่งอิหยังคือ
น้อย ก็เฮ็ดแต่ปู่ตาล่ะบุญบั้งไฟถวายปู่ตา
ถวายปู่ตาครับ มีความเชื่อว่าคันเฮ็ดแล้ว ฝนฟ้าก็สิดีก็ได้ข้าว อยู่เย็นเป็นสุข
เอออยู่ดีเป็นสุขจ้ะ
ครับอันนี้คือความเชื่อนะครับก็ เดือนพฤษภาเนี่ยครับหลังแห้งนาขวัญนี่นะช่วงแห้งนาขวัญนี่ล่ะก็สิเฮ็ดงานเฮ็ดบุญนี่
ก็เฮ็ดบุญเบิกบ้าน บุญบั้งไฟ ปีมันก็ม่วนนี่นะไม่มีโรคเนาะ
<laughs>
ปีมันก็ม่วน แข่งบั้งไฟกันค่ะ
แข่งบั้งไฟกัน
เออมีหมอลำซิ่งเนี่ย ปีนี้บ่มีแล้ว มันมีโรค
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องวิถีอีสานครับวิถีอีสาน
มีโรคโควิด
<laughs> หลังจากบุญเบิกบ้านก็สิเป็นยังเป็นบุญอีกบุญต่อไป เข้าพรรษาเนาะแม่นบ่
พรรษาแล้วโอ้เข้าพรรษา
ต่อไปก็เพิ่นเข้าพรรษาครับก็สินี่แหละครับเฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดขนมหมกจั่งซี้แหละครับงานบุญครับบุญวัด
เออ เข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาก็มีบุญกฐิน บุญออกพรรษาแล้วก็
แล้วมื้ออื่นนี่เราไปวัดหรือว่าหลวงพ่อมากินอยู่
กลางบ้านกลางบ้านเลยค่ะทำ
มื้ออื่นสิบ่ได้ไป
อยู่หมู่บ้านเออทำอยู่ในหมู่บ้าน
มื้ออื่นนี่เป็นงานบุญเบิกบ้านสิบ่ได้ไปวัดเด้ครับเพิ่นสินิมนต์หลวงพ่อนี่ครับมากลางบ้านครับมาศาลากลางบ้านเพราะว่าเฮ็ดบุญประจำหมู่บ้านครับบ่ได้เฮ็ดอยู่วัด
เป็นบุญ ของหมู่บ้านเออ
ครับปกติก็คืองานบุญเราต้องไปวัดเนาะแม่เนาะ
อันนั้นเป็นบุญ
เอาไปจังหันไปถวายอาหารอยู่วัด
นั่นไปวัดอยู่นี่มีบุญเบิกบ้านบุญหมู่บ้าน
แต่ว่าบุญเบิกบ้านนี่เราต้องนิมนต์พระมานั่ง
ศาลากลางบ้าน
สวด ศาลากลางบ้านครับก็สิแปลกก็สิ ค่อนข้างแตกต่างกันจักหน่อย
บุญเบิกบ้าน
กลางใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งได้ครับเด้อว่ามันสุกแล้วมันสิหน้าตาสิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่เดี๋ยวสิให้แม่ชิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่
แซ่บเนาะ
<laughs> ขั้นตอนที่ เอามานึ่งนะครับนี่ครับ นี่สุกแล้วสุกไป
สุกแล้วดิ
สุกแล้วติ แกะไว้แอมไว้ยังได้ไหม แกะไว้งานดู
นั่นมาว่างกัน กันมาว่าง จำทำไม
สุกแล้วครับผ่านไปได้ นี่นะครับนี่
นี่สิ
สุกไวได้ไหมเนาะ
แป้งมันนั่นสุกว่าไง
ไปไหม แม่แกะชิมเด้อเอา <laughs> เดี๋ยวให้แม่ชิมเบิ่งครับว่าแซ่บปานใด
มันหอน
<laughs> ฝีมือคุณแม่
มันหอนแล้ว
<laughs> มันฮ้อนอยู่
เป็นอย่างว่ามันหอน
ไปเบิ่งครับ น่ากินบ่ครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งใส่ได้ไหมโอ้ฮ้อนฮ้อนมันฮ้อน
ใส่
มันฮ้อนอยู่ครับ
ใส่มัน
นี่ครับเบิ่งดูครับอุ้ย ฮ้อนอยู่นะครับแต่ว่ารับรองว่าแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บเลยแหละครับ
มันเย็นกันตัว
ต้องรอมันเย็นก่อนครับ <coughs> ต้องรอมันเย็นกันเบิ่งเห็นเบิ่งหน้าตาครับว่ามันแซ่บปานใด นี่ครับหลังจากเรานึ่งแล้ว โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวสิชิมกันนะครับส่ำนี้กันนะครับสวัสดีครับ